สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราได้ขวดแบบนี้มานะคะก็สวยดีนะแข็งด้วยแข็งก็ขวดน้ำนะวันนี้เราก็เลยจะเอาขวดแบบนี้เนี่ยมาปลูกเคราฤาษีกันค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเราจะปลูกเคราฤาษีแบบไหนขอบอกว่าวิธีการที่เราทำเนี่ยง่ายมากๆไม่ต้องใช้เคราเยอะด้วยค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างขวดเรียบร้อยนะคะเราก็ตัดสลักออกให้หมด นะ ตัดออกเลยก็จะได้ขวดมาแบบนี้นะคะตัดครึ่งตรงนี้ค่ะ เราจะใช้ส่วนนี้นะคะในการปลูกเคราฤาษีค่ะ ทีนี้นะคะเราจะไปเจาะรูรอบๆนี้นะคะแล้วก็ที่ฝาด้วยค่ะเดี๋ยวไปเจาะรูกันก่อนนะคะ และนี่นะคะหลังจากที่เราไปเจาะรูข้างๆมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เจาะรูที่ฝาขวดด้วยนะคะทีนี้เราก็จะทำการร้อยค่ะโดยเราจะใช้เอ็นนะคะวันนี้ ได้เอ็นมาค่ะ ขอแม่มานะคะนี่ก็จะใช้เอ็นนี่แหละเจาะรูลงไปตรงนี้เพื่อที่เราจะใช้แขวนนะคะหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นเชือกก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเอา กระดุมเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วแบบนี้นะคะเอามาร้อย พออีกข้างเราร้อยกับกระดุมแล้วนะคะแล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งใส่ลงไป แล้วก็ เอามาผูกไว้กับกระดุมเหมือนกัน เพื่อที่จะได้ค้างนะคะสองอันแบบนี้ โอ้ แต่ว่าเอ็นเนี่ยมัน ยากกว่าเชือกนะคะแต่ว่ามันสวยกว่าเชือก ผูกค่ะ นี่เพื่อที่ตัวนี้เราจะได้แขวนได้ห้อยแขวนได้แบบนี้นะคะนี่ เสร็จแล้ว เราก็จะ ปิดฝาขวดไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะได้แขวนได้ห้อยตรงไหนก็ได้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เรามาเริ่มร้อยเคราฤาษีกันเลยค่ะ สำหรับการร้อยเคราฤาษีนะคะวิธีการนี้เนี่ยง่ายมากๆแล้วก็ใช้นิดเดียวเองค่ะเราใช้ทีละเส้นนะคะ เอาใส่ที่รู เสร็จแล้วดึงขึ้นมา เนี่ยแล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยมันก็จะ บานแบบนี้นะคะเราดึงลงทีเนี้ยก็ค้างแล้วค่ะเนี่ย เห็นปะค้างละ แบบนี้นะคะ ถ้าหาที่แขวนก่อนแล้วก็มานั่งห้อยมันจะง่ายนะคะแต่อันนี้เราไม่มีค่ะแล้วก็จะทำแบบนี้ก่อนเลย เนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆใส่ทีละอัน นี่นะคะ วิธีการนี้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ใช้เคราฤาษีนะคะ เส้นเดียวท่านผู้ชมสามารถที่จะหาเครายาวๆนะเคราฤาษียาวๆ เพื่อที่จะได้ดูยาวๆด้วยค่ะ หรือว่าอยากจะได้แบบสั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ พอมาอยู่รวมกันเนี่ยก็จะดูเยอะดูหนาขึ้นเองนะคะ นี่นะคะ วิธีการก็แสนจะง่ายค่ะ ท่านผู้ชมก็ดูดาวแล้วก็ไปทำตามกันได้เลยค่ะ เนี่ยเอาใส่ที่รูนะคะ ดึงขึ้น แล้วก็ดึงลงแค่นี้เองค่ะ ก็จะเหลืออีกแค่รูเดียวแล้วนะคะ เนี่ยเห็นปะใส่ลงไปเลย แบบนี้ ดึงขึ้น แล้วก็ดึงลง แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาที่แขวนกันค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวก็หาที่แขวนค่ะ เคราฤาษีเนี่ยชอบที่โล่งโปร่ง ลมพัดผ่านได้ดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็อยู่หน้าบ้านก็สามารถที่จะแขวนได้เลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ช่วยดักฝุ่นได้ดีเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลูกง่ายรดน้ำแค่วันละครั้งเองค่ะ วิธีการนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะทำหลายๆ หลายๆ อันได้เลยนะคะ แล้วก็มาแขวนเรียงเนี่ยสวยงามมากๆ ช่วยบังฝุ่นด้วยค่ะ ก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีเคราฤาษีสวยๆเอาไว้แขวนประดับหน้าบ้านกันค่ะ ก็ลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ